กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนในโซเชียล หลังคลิปของสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังจากเกาหลี จากสองช่องดัง คือคัลแลนและโอปป้าฮง ที่มาเที่ยวอยุธยา แต่ทั้งคู่กลับรู้สึกว่าค่ารถวินตุ๊กๆที่นี่ราคาค่อนข้างแพง โดยเรื่องดังกล่าวเริ่มจากที่ช่องยูทูบเบอร์โอปป้าฮง หรือพี่ฮง ยูทูบเบอร์เกาหลีที่ได้ทำคลิปเที่ยวเมืองไทย โดยปักหมุดไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ไม่วายเกิดเป็นดราม่า เพราะตอนที่เขากำลังจะหารถพาไปกินข้าว กลับมาเจอกับแก๊งป้าที่ชวนขึ้นวินตุกตุก พร้อมขายแพ็กเกจทัวร์รถตุกตุกให้พี่ฮงกับเพื่อนหนึ่งคน ในราคา สี่ ชั่วโมง หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าหารกันก็จะตกคนละ หกร้อย บาท ครั้นพอพี่ฮงจะขอไปเรียกแกร็บ แก๊งป้ายังแอบอ้างอีกว่าแกร็บผิดกฎหมาย ไม่สามารถเรียกให้มารับตรงนี้ได้ และยังบอกอีกว่าวินตุกตุกของพวกตนรับรองโดยตำรวจท่องเที่ยวว่าราคามาตรฐาน สุดท้ายพี่ฮงจำต้องยอมขึ้นรถไปกับป้า แต่พอตอนจะจ่ายเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่าตุกตุก ป้ายังพูดติดตลกว่าหรือจะให้พิเศษป้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ได้ โดยพี่ฮงถึงกับพูดทิ้งท้ายว่าผมอยู่ไทยมา ยี่สิบ ปี ยังไม่เคยเจอสถานที่ที่แกร็บผิดกฎหมายอีกด้วย ซึ่งนอกจากช่องของโอปป้าฮงแล้ว หากย้อนไปเมื่อ เก้า เดือนที่แล้ว คัลแลน ยูทูบเบอร์คนดังจากเกาหลีที่มาเที่ยวอยุธยา ก็เคยเจอเรื่องการเรียกค่าวินตุกตุกไม่เป็นธรรมด้วยเช่นกัน โดยคัลแลนได้เรียกตุกตุกจากสถานีรถไฟให้พาไปส่งที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง และคนขับตุกตุกได้เรียกค่ารถถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับระยะทางที่คัลแลนนั่งจากสถานีรถไฟไปถึงจุดหมายแล้วเรียกว่าไม่ไกลเท่าไหร่นัก จนคัลแลนถึงกับเอ่ยปากว่าคิดว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแพงนิดหน่อยเลยทีเดียว ล่าสุดหลังจากเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่าในโซเชียล ทำให้มีการตรวจสอบถึงราคาค่าวินตุกๆกันในทันที โดยทางเพจ เฟซบุ๊ก อยุธยา อยุธยาสเตชัน ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่า ราคาที่เห็นในคลิปของโอปป้าฮงนั้นเป็นราคามาตรฐานถูกต้องแล้ว โดยราคาเหมาคันจะคิดราคาชาวไทย สองร้อย บาทต่อชั่วโมง และราคาชาวต่างชาติ สามร้อย บาทต่อชั่วโมง ซึ่งแก๊งป้าได้เสนอแพ็กเกจเหมา สี่ ชั่วโมง ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ตามเรทราคามาตรฐานแล้ว แต่ที่กลายเป็นประเด็นดราม่าน่าจะเกิดจากการที่แก๊งป้าสื่อสารไม่ชัดเจนถูกต้องมากกว่า โดยป้าไปพูดว่าเหมา สี่ ชั่วโมง หนึ่งพันสองร้อย บาท หารกันสองคนเท่ากับ หกร้อย บาท ทำให้ดูราคาสูงและไม่ถูกต้อง แต่ป้าควรจะอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังว่าคิดราคาเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละ สามร้อย บาท จะเข้าใจกันมากกว่า ซึ่งหากนักท่องเที่ยวมากันหกคนนั่งเต็มรถ เหมา สี่ ชั่วโมง หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าหารราคาตามจำนวนคนแล้วก็จะเป็นราคาคนละ สองร้อย บาทเท่านั้น และอีกประเด็นคือป้าไม่ควรบังคับให้พี่ฮงเหมาสี่ชั่วโมง เพราะความต้องการของพี่ฮงคือแค่อยากจะนั่งตุกๆไปร้านข้าว จึงควรให้ลูกค้าเป็นคนกำหนดว่าต้องการใช้บริการกี่ชั่วโมง ไม่ควรมัดมือชกเช่นนั้น รวมถึงไม่ควรเอาตราสัญลักษณ์ของตำรวจท่องเที่ยวมาแอบอ้าง เพราะทางตำรวจท่องเที่ยวได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้อนุญาตให้ใช้งานตราสัญลักษณ์ ส่วนเรื่องราคาทางตำรวจท่องเที่ยวก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเช่นกัน ทางเพจดังกล่าวยังบอกอีกว่าที่วินตุกๆหรือวินมอเตอร์ไซค์ควรทำป้ายราคาให้ชัดเจน ทั้งราคาเหมา ราคาต่อการไปแต่ละสถานที่ และควรมีเบอร์สำหรับติดต่อให้กับนักท่องเที่ยวต้องการสอบถามข้อมูล และในสถานีรถไฟควรทำป้ายแนะนำนักท่องเที่ยวว่าสามารถเดินทางท่องเที่ยวในอยุธยาด้วยวิธีใดได้บ้าง เพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยว อาทิ นั่งตุกๆ มอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน และแน่นอนว่าควรมีราคาและเบอร์ให้นักท่องเที่ยวได้ติดต่อได้อีกด้วย ซึ่งวิธีการเหล่านี้นอกจากจะเป็นเรื่องของความโปร่งใสแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ที่ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนอย่างจริงใจเสมอนั่นเอง